ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดับน้ำโชคเนาะค่ะ ค่ะที่เห็นนะแม่ครูใส่ชุดดำอยู่นี่เนาะค่ะก็ได้ไป ร่วม พิธี เป็นเป็นงานเผาศพของทหารกล้าเราเนาะค่ะธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายนะคะอยู่ที่ ถ้าถ้าจะผ่านบ้านแม่ครูนี่ก็ประมาณสามหมู่บ้านเนาะค่ะอยู่บ้านโคกกลางเนาะค่ะตำบล เซิมอำเภอโพนพิสัยนะคะจังหวัดหนองคายกะ แม่ครูกะ แสดงความเสียใจ กับครอบครัว ตระกูลศรีจุ้ยจ้ายด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตอนภรรยาเพิ่น อ่าน อ่านอะไรหรือว่าอ่าน ที่ที่ เถิดเถิดทูนของในหลวงนะคะแม่ครูกะเว้าบ่ค่อยเป็นเนาะ เรื่องเรื่องกับราชาศัพท์เนาะค่ะแต่ก็คือ เพิ่นเพิ่นกะ เหมือนกับแบบว่าขอบคุณอะไรประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าเพิ่นกับเว้าราชาศัพท์เนาะแม่ครูกะบ่ค่อยเก่งเรื่องราชาศัพท์กะเพิ่นเว้ากะ เพิ่นกะไห้เนาะเมียเพิ่นแต่ว่า ทุกคนในงานก็มีคนร้องไห้มั่งแต่ว่าไม่เหมือนลูกสาวค่ะ ลูกสาวอ่านประวัติของพ่ออ่านอ่า อะไรให้พ่อครั้งสุดท้ายท่านผู้ชมให้เบิด ให้เบิดงาน คนเยอะมากค่ะน่าจะเป็นหมื่นกว่านู่นแหละแม่ครูว่าเนาะค่ะเออน่าจะเป็นหมื่นกว่า คนเยอะมากแต่แม่ครูโชคดีหน่อยก็คือเราเอ่อไปตอนสี่โมงเช้าเนาะค่ะก็เลยได้ไปอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะ ก็ได้ มีที่นั่งเนาะค่ะพอคนที่ไปหลังๆจะไม่ค่อยมีที่นั่งเนาะ โอ้แต่ว่าลิตูนเนาะค่ะลิตูน ลูกสาวเนาะค่ะแม่ครูก็ได้ นำปัจจัยเนาะค่ะ ถึงจะเป็นยอด ไม่เยอะนะคะเป็นยอดที่บ่เยอะประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะได้ไปมอบได้ไปมอบให้ลูกสาวกับคุณคุณพ่อนะคะคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ กับทหารกล้านะคะที่ธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายนะคะก็ได้เอาไปมอบให้เพื่อนนะคะแม่ครูกับกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ของแม่ครูนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ได้เงิน ยอด สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะได้เอาให้ ลูกสาวเพิ่นมอบให้ลูกสาวเพิ่นนะคะแม่ครูก็ ไม่เขียนชื่อใครนะคะไปเข้าไปด้วยใจไปด้วยกำ ไปด้วย ความ ความปิติที่เฮาเป็นส่วนหนึ่งของ คนไทยที่เพิ่นรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้เฮาเนาะให้ลูกหลาน ก็โอ้ยขอขอบคุณขอบคุณสาธุขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ลิโตนพ่อแม่พ่อแม่มันจะได้ รับ ปัจจัยกับหน่วยงานหลายๆหน่วยแต่ก็เพิ่นก็บ่ได้อยากได้ดอกค่ะถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ตะลูกพุ่นละคืนแต่เอ่อ มันมันบ่สามารถ เป็นจังซั่นไปได้เนาะค่ะแม่ครูก็ขอแสดงความเสียใจขนาดแม่ครูมอบมอบเอ่อ ปัจจัยให้ กับกับน้องเนาะค่ะกับเอ่อเอ่อลูกลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ ก็แม่ครูแค่บอกว่าแม่ครูเสียใจด้วยนะแบบเออเป็นเด็กดีนะลูกเออตั้งเออ ขอให้ลูกแบบโตขึ้นมาเป็นเป็นเจ้าคนนายคนเหมือนเหมือนคุณพ่อนะก็เลยว่าจังซี่เนาะแต่เสียงอ่ะมันสั่นลิตวนไหมคะ แค่แค่เว้าซ้ำนั้นแม่ครูก็สิให้นะ สิให้นำเพิ่นเนาะ อ๋อเดี๋ยวแม่ครูปิดอันนี้ก่อน ได้ยินได้ยินแต่เสียงน้ำตกของปู่ค่ะก็เอ่อ มี ก็เพิ่งกลับมากลับมาก็เลยมาเฮ็ดคลิปเลยเนาะค่ะไม่เฮ็ดคลิปอ่าหลังเลขออกนะคะหลังเลขออกแม่ครูก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะคะอย่างที่บอกนะคะวันแรกทุกคนจะเห็นเอ่ออันนี้นะคะเอ่อหลายคนบอกว่าเป็นหยังคือบ่เห็นเห็นค่ะเพราะเอ่ออันนี้นะคะอันนี้เพิ่นให้เขียนมือแรกนะคะมือแรกแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็ให้เฮาเขียนแบบนี้เนาะค่ะให้เฮาเขียนแบบนี้แต่วันล่ำเนาะค่ะวันล่ำเพิ่นว่าเอ่อเลขหนึ่งจะมีปัญหาคือเจ็ดหนึ่งมีปัญหา แม่ครูเลยว่าฮึ เวลาเวลาแม่ครูทำไลฟ์สดทำอะไรเสร็จแล้วแม่ครูจะมานั่งคิดคิดความฝันคิดเอ่อ คิดเรื่องเรื่องตัวเลขว่าเอ่อที่ฝันน่ะมันตีความหมายว่าจังใดท่านผู้ชมเอ้ย ที่แม่ครูจำได้บ่คะที่ว่าแม่ครูฝันว่าเอ่อ ผู้ชายผู้นั้นศูนย์ศูนย์บักแห้งศูนย์จนด่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าสี่คนเห็นไหม ผู้เฒ่าอะสี่คน แล้วกับผู้ชายผู้นั้นก็เป็น เป็นหาแล้วเพิ่นเอาขันน่ะไปว่างอยู่กลางคุณแม่ค่ะเอาขันน่ะว่างเป็นกลางเพิ่นละบอกว่าให้เอาเก้าอ่ะ เอาเอาดอกไม้เก้าดอกใส่ขันแล้วก็ลอยน้ำผู้ชายบ่ไปลอยบ่เฮ็ดหยังเล่าศูนย์เล่าดาพร้อมเนาะค่ะศูนย์แล้วก็ดาแล้วเพิ่นล่ะ เพิ่นล่ะเอาขันน่ะไปตั้งไว้ไปตั้งไว้อ่ะมันจะมี มีเสาอยู่หน้าโบสถ์เนี่ยไหมค่ะมีเสาอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นตั้งไว้หันเลย แล้วแม่ครูก็ขอ แม่ครูขอเฮ็ดเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าต้องให้ผู้ชายจับถ้าผู้หญิงจับไม่ได้เพิ่นว่าจังซี่ โอ้ยแม่ครูละรุ่นว่าสั่น รุ่นว่าเอาเก้าสี่จะมาบ่น้อผู้หญิงจับ แม่หญิงจับทั้งสองเนาะค่ะแต่แม่ครูฝันอีกก็คือว่า หนึ่งตำรวจจับแม่ครู่สองเทื่อเลยแม่ครู่ฝันตองวดอีกสองเทื่อว่าตำรวจจับแม่ครู่ก็เลยมีความมั่นใจว่าตัวเลขที่ปู่เน้นอาจจะไม่เข้าแต่หนึ่งคู่น่ะเข้าแน่นอนเนาะค่ะก็เลยเป็นห้าศูนย์ท่านผู้ชมสิให้มึงความฝันนี่ไหมแม่ครู่เอ่อเดี๋ยวมึงได้ค่ะแม่ครู่เสียดายเสียดายบักคักยังวะโทรศัพท์แม่ครู่มีแต่อัน <laughs> มีแต่อันเดียวเลยอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์แม่ครูมีแต่งานศพล้วนๆเลยนี่ไหมค่ะทุกคนนี่เห็นบ่ค่ะมันมีเสาเพิ่นเอาตั้งไว้นี่ไหมค่ะแล้วดูมึงดูค่ะนี่ท่านผู้ชมนี่ล่ะมองที่แม่ครู่ฝันตรงนี้แหละโบสถ์ตรงนี้แหละโบสถ์กลางน้ำนี่แหละที่แม่ครู่บอกเพิ่นน่ะผู้ที่ว่าเป็นผู้ชายน่ะเพิ่นศูนย์นี่เพิ่นเอาขันมาตั้งไว้นี่ไหมค่ะเพิ่นเอาตั้งไว้นี่แล้วเพิ่นว่าเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเฮ็ดหยังเพิ่นศูนย์อย่างเดียวเพิ่นว่าแม่ครู่ลืมคิดลืมคิดตรงนี้แต่ว่าแม่ครู่ก็ได้อยู่เด้ค่ะได้อยู่อ่าได้ห้าศูนย์พอเป็นอย่างตั้งได้ท่านผู้ชมมันก็มีแค่สามคู่เนาะสามคู่ถ้าตัดเป็นเอ่อแต่สี่สามนี่แม่ครูไม่เอาแน่นอนนะคะกับเก้าสามเนาะค่ะเก้าสามแม่ครูก็เอาอยู่ก็คือทั้งหมดก็เป็นสี่ชุดนะคะแต่ว่าเอ่อมีผิดพลาดอยู่อันนึงจริงๆบ่บ่แม่นว่าเลขออกแล้วค่อยมาไอ้นี่หรอกแม่ครูก็อ่านไปพ่อพ่อไล่สุดอีหยังแล้วแล้วเอ้าแม่ก็ไม่เขียนเก้าศูนย์เพราะตัวเองก็ไม่ซื้อเก้าศูนย์อยู่เนาะค่ะก็ซื้อแต่หาศูนย์คือเด่นน่ะแม่ครูจะเฮ็ดเจ็ดศูนย์เอ่อศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์ห้าเห็นไหมค่ะแม่ครูไปเขียนศูนย์เก้าเอาว่าเป็นอย่างแต่ว่าแม่ครูโชว์นี่อยู่เด้อสมุดเล็กเนาะค่ะสมุดเล่มนี่นะคะเอ่อเข้าเข้ามาหกงวดติดเลยนะคะหกหกงวดอันนี้ก็คืองวดที่หกนะคะแต่เล่มนั้นน่ะหมดไปแล้วแต่อยู่ในนี้จะเหลืออยู่แค่สามงวดนะคะมันมันมาตั้งแต่เอ่อเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งแมนเบิดเลยค่ะอ่าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งอ่าแล้วก็สี่อ่าสี่สองเนาะค่ะสี่สองแล้วก็มาหาศูนย์นี่ค่ะมาหาศูนย์เอ่อถ้ามึงอันนี้ท่านผู้ชมสมุดเล็กเล่มนี้นะคะเป็นเล่มเล็กเล่มนี้แต่แม่ครู่อยากให้เก็บทุกรายละเอียดของปูเด้อ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเล่าไปเฮ็ดอยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะค่อนข้างที่จะแม่นยำเนาะค่ะค่อนข้างที่จะแม่นยำกะเลยเอ่อ อยากให้ทุกคน อย่าอย่าอย่าถิ่มเนาะค่ะอย่าถิ่ม อย่าถิ่มเพราะ นี่ค่ะ มีพี่สาวผู้หนึ่งบอกว่าหลักหน่วยเอ้ยหลักหลักร้อยจะสามกับแปดโอ้ยแม่ครูเหลือใจแต่ก็โชคดีอีกค่ะ โชคดีอีกสองต่อของปูมาลาวตรงๆหนึ่งเจ็ดแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของปู่นะคะได้เลขสามตัวตรงเลยนั่นก็คือหก หกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะส่วนตัวแม่ครูได้เทิงข้างล่างข้างบนเลยได้ค่ะ สำหรับเลขลาวเนาะค่ะเพราะว่า ตัวเด่นเนาะค่ะตัวเด่นที่ที่ปู่ให้นะแม่ครูก็เอาไปเล่าแม่นบ่แล้วแม่ครูเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้น่ะมันก็คือหลุดหก แต่ว่าแม่ครูจับแค่หกหกสามแต่มันก็มีเจ็ดหนึ่งเพราะว่ามัน คือคือมันจะมีได้แค่ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็เอ่อสองแล้วก็สามจังเสียนแม่ค่ะ จะเฮ็ดจะเฮ็ดได้ซ้ำนั้นแต่ว่าเจ็ดหนึ่งก็คือจับเลยนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็คือจับเลยนะคะแต่ว่าเอ่อแม่ครูไม่ได้จับถึงถึง เอ่อ เจ็ดหกแต่แม่ครูรูดเอานะคะรูดคือแม่ครูจะได้ได้ตัวเด่นมากแม่ครูจะหลุดเลยนะคะแม่ครูถูกทุกวันถูกทุกวันสำหรับเลขลาวนะคะจะได้ทุกมือนะคะก็เอาพอค่ากับข้าวจึงเสียนเนาะค่ะบ่ได้บ่ได้ไปอีหยังมากมายเนาะค่ะพอพ่อค่ากับข้าวเด้อสำหรับเลขลาว เลขลาวมีคนหลายคนนะคะว่าแม่ครูคือบ่เฮ็ดคลิปลงแน่ เพราะว่าบาง พวกผม หรือว่ายายเนี่ย บ่บ่ได้บ่ได้มีโทรศัพท์แบบทันสมัยจังเสียนแม่ได้ใส่โทรเอาอย่างเดียวเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะก็เข้าใจอยู่เพิ่นว่าเรียนเฟซเรียน ไลน์ บ่เป็นดอกว่าซั่นไอ้เฮ็ดให้มึงแน่เฮ็ด YouTube ให้มึงแน่เลขลาวน่ะมันเป็นจังได เออ ค่ะแม่ครูจะเฮ็ดให้เนาะค่ะจะเฮ็ดให้แต่อาจจะอ่าลงสักประมาณห้าโมงนะคะห้าโมงหก ห้าโมงเนาะค่ะห้าโมงหกโมงแม่แม่ครูถึงจะ ลงเล่าพัฒนานะคะเพราะว่าเราต้องดู ตัวเลขของฮานอยก่อนว่ามันจะมาตัวไหนแม่ครูจะเอาฮานอย อันแรกมามาบวกกันมาคูณกันมามาแก้สูตรไหมค่ะถึงถึงจะได้ตัวตารางออกมาจังเสียนเนาะค่ะหมู่บ้านนี่จะเด่นอยู่ที่หก เด่นที่หกนะคะเอ่อแล้วก็แม่ครูก็จะเฮ็ดแบบว่าบนบนเด่นอะไรนะคะจะมีแล้วก็ล่างเด่นหยังจังซี่เนาะค่ะกับเขาเทิงเทิงบนเทิงล่างแต่ในตารางก็เข้าสามตัวตรงเหมือนเดิมเนาะค่ะก็ยินดีกับผู้เพิ่นที่ได้อ่าสามตัวตรงของลาวพัฒนานะคะ ขอบคุณองค์ปู่องค์ย่าขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่โบสถ์ ที่ให้ลูกให้หลานนะคะ เพิ่นเพิ่นก็เปิดบุญเปิดบารมีให้เนาะค่ะเปิดเปิดทรัพย์เปิดโชคให้แม่ครูน่ะไปตลอดเนาะค่ะไปตลอดก่อนจะกลับก็ต้องไปขอพรก่อนแล้วค่อยกลับนะคะแต่ว่าท่านนายก <laughs> เออฝากข่าวไปถึงท่านนายกไงเด้อค่ะ ตำบลโนนศิลานะคะ แต่ล่ามหลายหลายแม่ครูเกือบตก แม่ครูเอ่อลบลบเอ่อแตนนะแม่ แม่ครูว่าอันตรายอยู่นะท่านนายกแต่ว่าก็จะโทษโทษตรงไปไปบอกอยู่ดอกค่ะถ้าถ้าสมมติว่ามีมีคนไปกราบไหว้จังซี่เนาะค่ะถ้ามันไล่จังซี่ เอ่อ อาจจะตกอาจจะตกได้เลยนะคะเพราะเพราะ บางทีตกใจอย่างเงี้ยมันจะเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะมันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนายกเนี่ยเด้อหรือว่าท่านรองเอ่อถ้าเห็นคลิปนี้ก็ ฝากเลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแต่ล่ามอยู่หันหลายบักคักเนาะค่ะหลายบักคักเอ่อถ้าถ้าเอาออกได้ก็แม่ครูก็ว่าดีอยู่เด้ค่ะแม่นอยู่เพิ่นอยู่ที่ไอ้นี่แล้วแต่ว่ามันมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้เนาะค่ะเฮาอาจจะบ่ได้ทำลายเพิ่นแต่ว่าหันเฮาเอาห้างเพิ่นออกแล้วเพิ่นอาจจะไปอยู่หม่องอื่นก็ได้เนาะค่ะตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้นเนาะค่ะเริ่มขึ้นเอ่อแม่ครูจะหาวันนะคะจะหาวันไปกาฬสินธุ์เอ่อเดี๋ยวสักประมาณถ้าถ้า ประมาณวันพุธนะคะพุธพฤหัสนี่แหละจะเดินทาง สองวันนี้แหละค่ะพุธพฤหัสนี่แหละเพราะว่าแม่ครูต้องทำให้มันตรงเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่าเราต้องใช้ อาจารย์นะคะให้ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะค่ะเพราะว่าต้องให้อาจารย์มาเชิญองค์ปู่ให้เนาะแล้วก็ อีกอีกประมาณสองเดือนแม่ครูเชื่อว่าตรงที่เราลำเอาตัวเลขอะน้ำท่วมแน่นอนท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำกำลังขึ้นนะคะแต่แต่เพิ่นก็ว่ามันบ่ค่อยท่วมดอกช่วงนี้พูดมันสิไปท่วมหน้าหนาวเพิ่นว่าจังซี่เอ้าก็ดีคือกันเนาะค่ะก็ดีคือกันอ่ะ ทุกคนอย่าลืมสมุดเล่มนี้นะคะถ้าแม่ครูโชว์นะคะแม่ครูโชว์นี่ก็คือตัวนี้ตัวสรุปนะคะตัวนี้ปู่จะไม่เขียนเนาะค่ะเพิ่นจะบ่ค่อยเขียนเพิ่นจะยกมือเอาเนาะค่ะแต่วันแรกที่เราส่งคือได้ตัวนี้เลยใครเขาก็เห็นนะคะแล้วเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ปู่จะให้เพิ่นก็เอาอันนี้เพิ่นมาแต่อันนี้ยังไม่แน่ใจเพิ่นว่าจังซี่เนาะยังบ่ทันได้แน่ใจ กะกะเลยมาเป็นตัวนี้เพิ่นล่ำให้ตัวนี้เพิ่นก็บอกว่าอย่าถิ่มเด้เพิ่นว่าอย่าถิ่มแต่เพิ่นก็บอก อ่ะเพิ่นบอกว่าตัวนี้น่ะมันมีปัญหาเนาะค่ะก็มีปัญหาจริงๆเนาะค่ะแต่เอ่อเก้าซีเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนความฝันก็ได้เพราะว่าในความฝันน่ะท่านให้เอาเอาดอกไม้เก้าดอกไปลอยน้ำนะคะหลับเพิ่นกับว่าให้ไม่ยิ่งจับนั่นก็คือสี่ก็ไม่น่าจะมาเนาะค่ะบ่น่าจะมาบ่แม่นว่าเลขออกแล้วค่อยมาเว้าเพราะว่าเอ่อท่านจะเข้าฝันแล้วก็มาย้ำให้แม่ครูเนาะค่ะเอาประมาณวันพฤหัสเอ่อวันพุธวันพฤหัสนี่แหละค่ะแม่ครูจะเดินทางแล้วงวดนี้นะคะงวดนี้เพราะว่าเลขเลขของปูน่ะเดินดีเป็นหลายงวดแล้วนะคะตั้งแต่เฮาเอ่อทำพิธีเอ่อบวงสรวงครอบปู่นะคะเอ่อไหว้ปู่ใหญ่ตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะคะก็คือได้ยาวมาตลอดเลยได้ยาวมาตลอดจนเถ่าอยู่นี่แต่ลูกศิษย์ลูกหาบางคนก็ไม่ได้นะคะบาง เอ่อมันไม่เหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่ไม่ได้แต่คุณครูก้องนะคะเอ่ออันนั้นก็คือถูกทั้งหมู่บ้านนะคะอันนี้ก็คือกันนะคะอันนี้ก็คือกันกระถือทั้งหมู่บ้านอีกเนาะค่ะ เอ่อเอา วันพฤหัสแม่ครูจะเดินทางและเราจะทำพิธีเปิดดวงด้วยนะคะเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาบ่ค่อยได้นะคะบ่ค่อยได้แม่ครูก็เลย จะหาพระอาจารย์ไปเฮ็ดให้เนาะค่ะก็คือจะมี พิธีเปิดดวงให้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวแม่ครูจะแจ้งอีก เทียนึงนะคะว่าจะเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะจะเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวแม่ครูจะแจ้งไปทางกลุ่มนะคะ สำหรับคนนะคะคนที่ ที่ที่อยากเฮ็ดเนาะค่ะอยากเฮ็ดโทรศัพท์มาหาแม่ครูก็ได้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นไม่ขึ้นหมายเลขเดี๋ยวแม่ครูหาหาหมายเลขโทรศัพท์ให้ นี่ค่ะ หมายเลขนะคะศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เก้า เจ็ดนะคะศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เก้า เจ็ดนะคะอันนี้โทรมาเขากลุ่มก็ได้นะคะหรือโทรมาสอบถามแม่ครูก็ได้ว่าเออเราจะทำยังไงจังเสียนนะคะเออเราจะทำยังไงที่ที่จะเปิดดวงนะคะก็ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณลูกศิษย์นะคะขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นก็ฝากผลไม้นะคะหลายอย่างอยู่หลายอย่างเนาะค่ะมีสาลี่มีอะไรเนี่ยโอ้ เยอะมากเลยขอบคุณนะคะที่ซื้อผลไม้มาฝากนะคะอืม น้องรักน้องรักเอามาฝากค่ะ <laughs> ขอบคุณน้องรักด้วยนะคะที่นำผลไม้มาฝากแม่ครูค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะเอ่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางปูดำและแม่ครูและก็คำภาพาโชคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ